มาดูปฏิกิริยาเมื่อซอกจินเผลอเรียกวีว่าฮยอง เจอหอมหัวไปหนึ่งฟอด สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ช่อง Star NEWS ของเราจะพูดถึงหนึ่งในวง BTS ศิลปินชื่อดังระดับโลก กับความเป็นพี่น้องมาเปิดไลฟ์นะคะ เพื่อมาพูดคุยกับแฟนๆก่อนการแสดงคอนเสิร์ต BTS Permission to Dance on Stage Show ในระหว่างที่หนุ่มได้พูดคุยนะคะ พวกเขาก็มีอาหารมารับประทานกันด้วย ทั้ง 4 ก็ได้พูดคุยนะคะ มีการอ่านคอมเมนต์อาร์มี่ในเรื่องการสอบว่าให้ค่อยเป็นค่อยไป มีการพูดถึงเรื่องการเรียนในวัยเด็กอีกด้วยค่ะสำหรับผมทุกครั้งที่สอบผมฝากไว้กับดวงครับ คะแนนผมน่ะหรอ พี่จินได้ถามพี่เจโฮปว่า แล้วคะแนนการเรียนของนายเป็นยังไงบ้าง และพี่เจโฮปค่ะได้บอกทันทีว่า ผมก็ไม่ต่างอะไรกับพี่นะ แล้วก็หัวเราะ ซอกจินได้ถามต่อว่าแล้วได้สวดมนต์ไหม พี่โฮปก็ได้บอกว่า ผมปล่อยให้ใจไหลไปกับความคิดแล้วพี่จินค่ะได้ถามจองกุกว่า แล้วจองกุกล่ะจองกุกได้บอกว่าก่อนอื่นผมจะเลือกตัวเลขมาหนึ่งตัว ส่วนแทยองได้บอกว่าผมก็จะมีนางฟ้ามาบอกให้เลือกข้อ 3 เสมอนะครับ และจองกุกค่ะได้กล่าวเสริมว่าคู่แต่ละคนจะมีตัวเลขประจำตัว เลขที่จะมีตัวคำตอบออกมาเยอะ ต่อมาค่ะหนุ่มๆได้พูดถึงเรื่องไส้ติ่ง ทั้ง 4 หนุ่มนะคะ ได้บอกแฟนคลับว่าระวังไส้ติ่งกันด้วยนะ และพี่จินค่ะได้บอกว่าพวกเราทั้ง 4 คนที่ยังไม่เป็นไส้ติ่งและวีค่ะได้บอกว่าพี่นำจุนเป็นเมื่อไหร่หรอครับ จองกุกได้กล่าวเสริมว่าพี่นำจุนยังไม่เป็นไส้ติ่งนะ และพี่จินก็ได้บอกว่าน่าจะเป็นในสักวันหรือเปล่าครับ และน้องๆทั้ง 3 คนนะคะ ก็ได้มีการหัวเราะขึ้น แล้วว่าไปแช่งเขาทำไม และพี่จินค่ะได้พูดทันทีว่าผมก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันไง ผมก็อาจจะเป็นได้ไงโรคนั้นน่ะ ทุกคนก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ คือเราต้องระมัดระวังในเรื่องไส้ติ่ง ต่อมาค่ะหนุ่มๆได้พูดคุยประโยคนึงนะคะ เถียงกันไปมากับประโยคคำนี้ว่าเหมือนจะเป็นคำหยาบหรืออะไรประมาณนี้ แล้วอยู่ๆค่ะพี่จินก็ได้แสดงประโยคนี้นะคะ และได้ยินขึ้น ซึ่งพี่จินพี่ใหญ่นั้นนะคะ ก็ได้เผลอเรียกวีว่าวีฮยอง ทันทีนะคะ ที่เขาได้พูดจบ พี่เจโฮปจองกุกและวีก็ได้หัวเราะขึ้นทันทีค่ะ ปฏิกิริยานี้นะคะพี่จินก็ได้มีความเฮฮาเช่นกัน ในทางกลับกันนะคะหนุ่มวีก็ได้ทำสิ่งนี้ค่ะ แทนที่วีจะแค่หัวเราะเฉยๆนะคะ แต่หนุ่มวีนั้นกลับจูบที่หัวของพี่จินไปหนึ่งฟอด จากนั้นนะคะแทยองก็ได้มีการโอบไหล่พี่ชายค่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่หัวเราะแล้ว แต่ในที่สุดค่ะเขาก็ไม่สามารถกั้นหัวเราะได้ค่ะ เหมือนว่าจะเขินนิดๆนะคะ พี่จินหมดความอดทนในที่สุดค่ะ เขาได้ยืนขึ้นโดยการถือแท่งไฟทั้งสองนี้นะคะ และคนอื่นๆนะคะ ก็ยังคงหัวเราะสนุกสนานต่อไป เรื่องนี้นะคะทำให้แฟนชื่นชอบกันหนักมากค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักระหว่างพี่ชายและน้องชายนะคะตระกูลคิมมีความหลุดพูดวีฮยองนะคะทำให้น้องชายหอมหัวไปหนึ่งฟอด ที่ช่อง Star NEWS ของเรานะคะนำมาฝากทุกคนกันในคลิปนี้ ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ